หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยอาชีพครูมีงานที่จะต้องทำเยอะมากๆ
นอกจากการสอนออนไลน์และ vlog นี้นะครับเราจะมาดูกันว่าในหนึ่งวันอาชีพครูจะต้องทำอะไรบ้าง มีงานเสริมอื่นๆที่เราจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่า ไปดูกันจะหนักขนาดไหน
ตอนนี้น่าจะประมาณสักเจ็ดโมงเดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานที่เรารักกันนะครับ ไป
น้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานกันซื้อกาแฟก่อน ถ้ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง การสอนต้องเดินด้วย กาแฟครับผม ได้กาแฟแล้ว เราจะขับรถไปทำงานกันบรรยากาศการสอนจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามชีวิตครูหนึ่งวันครับ สวัสดีครับครูโอมนะครับปัจจุบันสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และชีววิทยาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปริญญาโทนะครับจากมหาวิทยาลัยบูรพาเราจะพาไปติดตามชีวิตการทำงานของอาชีพครูในหนึ่งวัน ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า One Day Vlog with Teacher Om อามา อินเทอร์เน็ตช้ามากแต่ว่าเสียงเพลงคือชัดมาก แล้ววันนี้อยู่กับคลาสมหนึ่งนะครับวิทยาศาสตร์ วันนี้เราบอกว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับพลาสติก เริ่มเลย พลาสติกตัวแรกลูกตัวย่อว่า พี อี ที อี แข็งเหนียวสองนะจ๊ะ เอช ดี พี อี High Density Polyethylene นิ่ม แต่ว่าเหนียวสีสันสวยงาม ถ้าเกิดพ่อไม่อยู่บ้านอธิบายให้เข้าใจได้น้องว่าคุณอยากทำให้คลาสรูมของเราเนี่ยมีความสนุกสนานมากขึ้น ต่อมา พี วี ซี จ้า เอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำท่อประปาสายยางใสประเภทที่สี่นะครับ แอล ดี พี อี ตัวได้ในระดับหนึ่งทำฟิล์มห่ออาหารพลาสติกประเภทที่ห้าจ้ะ พี พี แข็งและเหนียวในการทำกล่องชามจ้า อ่ะต่อมาโลกพอลีสเตอรีนความใสแข็งแต่เปราะและแตกหักง่ายทำภาชนะบรรจุของอ่ะและทิ้งท้ายไปกับเพลงทะเลสีดำนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศการสอนน่าจะสนุกกันนะครับแต่ทำให้คลาสเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปเรียนไปเรียนไปทำงานไปด้วยนะครับไม่แน่ใจว่านักเรียนจะได้รับความรู้มากน้อยขนาดไหนก็ทำให้คลาสวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคลาสที่ไม่น่าเบื่อได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนด้วยไม่ตึงเครียดจนเกินไปขอให้ครูท่านเนี่ยมีความสุขนะกับการสอนออนไลน์หาอะไรแบบแปลกๆใช้ในการสอนของเราทำให้เด็กๆเนี่ยสนใจในตัวครูผู้สอนมากขึ้นไม่จำเจด้วยนอกจากภาระหน้าที่การสอบเป็นหัวหน้างานติดตามนักเรียนที่มีปัญหาผลการเรียนทำเอกสารต่างๆทำห้องเรียนออนไลน์เพื่อให้การแก้ผลการเรียนของนักเรียนเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายมากที่สุดในส่วนของงานติดตามของนักเรียนได้ยื่นใบคำร้องขอสอบแก้ตัวก็จะมาเป็นตัวแบบนี้นะครับก็จะเป็นแฟ้มของแต่ละระดับชั้นจัดเข้าแฟ้มเป็นอันเสร็จสิ้นการยื่นคำร้องขอสอบแก้ตัวลำดับต่อไปเชิญคุณครูเข้าคลาสรูมออนไลน์เอาเอกสารใส่แฟ้มกันครับ หน้าที่ของแอดมินอินไว้คุณครูประจำวิชาเข้าห้องเรียนตามกลุ่มสาระรายชื่อของคุณครูในแต่ละระดับชั้นเราก็ทำการ add อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกขั้นตอนหนึ่งของการของการติดตามงานนักเรียนที่มีปัญหาผลการเรียนนะครับรับมอบหมายนะครับให้ชี้แจงข้อปฏิบัติการสอบแก้ผลการเรียนก่อนการประชุมจะต้องมาเช็คดูรายละเอียดต่างๆข้อมูลเนี่ยเรียบร้อยดีอีกสักครู่ก็จะประชุมแล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับในการประชุมครูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประชุมผ่าน video conference ใกล้ถึงคิวที่เราต้องชี้แจงเรามีเวลาเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นสำหรับปฏิทินในการสอบแก้ผลการเรียนของเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามครั้งด้วยกันก็คือ week ที่หนึ่งเอกสารขอสอบแก้ตัวออนไลน์ครูและนักเรียนนะครับเข้าร่วมห้องเรียนออนไลน์และก็ week ที่สามเรียนดำเนินการสอบแก้ตัวกับครูผู้สอนการส่งผลการสอบแก้ตัวส่งได้เลยหลังจากที่นักเรียนสอบแก้ตัวเป็นที่เสร็จสิ้นโดยที่ถ้าเกิดนักเรียนมีปัญหาสามารถติดต่อผ่านผมได้โดยตรงทุกช่องทางมีข้อปฏิบัติสำหรับครูผู้สอนช่วงนี้ก็คืออยู่ในระยะอินไว้คุณครูเข้าใน classroom นักเรียนเนี่ยจะเป็นคนเข้าคลาสเองหลังจากนั้นคุณครูกับนักเรียนก็ดำเนินการสอบแก้ตัวสำหรับนักเรียนยื่นเอกสารออนไลน์ก็เข้าห้องเรียนโดยสแกน คิว อาร์ code นักเรียนดำเนินการสอบแก้ตัวขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ
เสร็จแล้วนะคะ
เรียกได้ว่า เร็วแบบจรวดมากๆเลย เป็นยังไงบ้างครับกับ One Day Walk with Teacher O ส่วนหนึ่งนะครับในการทำงานของอาชีพครูในหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ให้ทำในแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นอาชีพครูเนี่ยไม่ใช่แค่สอนออนไลน์เพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำงานนอกอื่นๆอีก ซึ่งถือว่าหนักไม่แพ้กับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องบอกว่าขอกลับไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากๆนะครับไปไปครับผม
Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna let you.